การที่เราเกิดมา เป็นคนนะครับ ถือว่าสุดยอดเลย เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเอาวิญญาณของเราไปโดยเด็ดขาดครับ พ่อแม่พี่น้องโคตรเหง้า ครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูงเจ้านาย ผัวเมีย สามารถแนะนำได้นะครับในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตแต่การตัดสินใจ มันต้องอยู่ที่ตัวเราครับ มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด บนโลกใบนี้นะครับมันอยู่ที่สังคมอยู่ที่ประเทศ อยู่ที่ช่วงเวลา ชาวเอสกิโมบางเผ่านะครับถ้ามีแขกไปเยี่ยมบ้าน ไปค้างคืนที่บ้าน เขาจะให้ภรรยาเขามาเอากับแขกครับถือว่าเป็นการต้อนรับแขกอย่างสมเกียรติ ชาวอเมริกันชาวยุโรปถือว่าการเปลี่ยนคู่ กันแบบชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้เป็นสิ่งเสียหายอะไรถึงขั้น ลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วย ในอดีตสมัยโรมัน รักร่วมเพศนี่ถือว่าเป็นความรัก อันสูงส่งผู้ชายเอากับผู้ชายนี่แหละครับ แต่พอมาสมัยคริสตกาล รักร่วมเพศกลายเป็นการกระทำของปีศาจ ในอินเดียครับนางคณิษฐา เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ได้รับเกียรติได้รับการนับถือ จากสังคม พอยุคต่อมานางคณิษฐากลายเป็นโสเภณีกลายเป็นผู้หญิงหากิน โดนสังคมเหยียดหยาม เพราะนั้นมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด นะครับมันอยู่ที่ตัวเราเราอยากจะทำอะไรเพียงแต่ทำให้มันถูกกาลเทศะ เท่านั้นเอง อย่างผมใส่ตุ้มหูไปสอนหนังสือ ผมใส่ตุ้มหูไปบรรยายให้ความรู้ มันไม่ได้อยู่ที่ตุ้มหูครับ มันอยู่ที่สมอง ที่ผมไปสอน การที่ผมจะไว้ผมยาวจะไว้หนวดไว้เครา ก็ไม่จำเป็นว่าผมต้องเป็นโจร คนที่เป็นโจร รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาก็เป็นได้ มันอยู่ที่จิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับที่ฟัง ขอให้ตั้งสติดีๆนะครับ แล้วก็ค้นหาตัวเองให้พบ ทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รัก และถ้ามันถูกต้องมันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ทำไปเลยนะครับ เอาวิญญาณ กลับเข้ามาสู่ร่างเราและทำ ในสิ่งที่อยากทำครับ จากกริชทอล์ก ผมกริชพลเดชวิสัยครับ